สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บชุดเกราะลับนะครับ ที่ศาลเจ้าต่างๆ ในเกาะอิคินะ เริ่มจากศาลเจ้าที่1ก่อนนะครับ ศาลเจ้าต้องห้ามนะครับ จะอยู่บริเวณบนสุดของเกาะเลยนะครับ ว่ายน้ำมานิดนึง ขึ้นตรงนี้นะ ศาลเจ้าต้องห้าม ไปครับ ที่แต่ละศาลเจ้านะครับ ก็จะมีคัมภีร์ตั้งอยู่นะครับ เป็นคัมภีร์คำใบ้นะ อันนี้จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งคัมภีร์อันแรกนะครับ จะเป็นกรสั้นแด่ผู้เสาะแสวง โลกเก่ามอดมลาย ทว่าชีวาไร้สิ้นสุด มุ่งตนฝึกวิญญาณ สวมบทนักธนู และเสาะแสวงหาความจริงนะครับ นี่คืออันแรก จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ให้เราเปลี่ยนชุดเกราะก่อนเลยครับ เป็นเครื่องแต่งกายนะครับ ชุดเกราะของทาดาโยริ นี่นะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนไปข้างบนนิดนึง แล้วก็เพ่งสมาธินะครับ เพ่งสมาธิก็คือที่ใช้ตรวจสอบศัตรูครับ นี่นะ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นจุดแดงๆ จากนั้นเล็งธนูยิงได้เลย อันที่หนึ่งจะมี3อันนะครับ อันที่2อันที่3นี่ก็จะได้นะครับ ชุดเกราะลับอันที่หนึ่งถ้าผมดูไม่ผิดนะ มันเป็นชุดเกราะจากเกมเครื่องหมายของพานนะครับ ชุดซีเกอร์ ชุดเกราะนี้น่าจะมาจากเกม Horizon นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น้องรอยที่ยิงธนูกับไอ้พวกหุ่นเหล็กต่างๆนะครับ อันที่หนึ่งนะศาลเจ้าที่สองนะครับ จะเป็นศาลเจ้าเปื้อนเลือดจะอยู่บริเวณทางซ้ายของเกาะนะครับ มุมนี้เลยนะ นี่ครับศาลเจ้าเปื้อนเลือดศาลเปื้อนเลือด นี่นะ นี่ครับเราจะมีคัมภีร์ให้เราเก็บด้านหน้านิดนึง พืชพันธุ์พึ่งเบ่งบาน มืดมิดเหี่ยวเฉาด้วยโรคร้าย เลือดอสูรเจิงนอง นักล่ายืนหยัดท้าความตาย เผชิญความอ่อนแอของคนนี่นะครับ ถัดมาสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ให้เราเปลี่ยนชุดก่อนครับ เป็นชุดเคนเซนะครับ ชุดนี้นะเคนเซ และอีกอย่างที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องทำให้เลือดเราลดก่อน โดยวิธีไหนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาที่สูงๆก่อนครับ กระโดดให้เลือดลดครับที่สูงพยองพอยัง น่าจะพอแล้วนะ ลดไป เอื้อ <laughs> ลดอย่างเจ็บ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เลือดตัวเองลดนะ ถัดมานะครับ ให้เรากดฮิว นี่ครับ ชุดเกราะที่2นะครับ สวยมากเลยอะ หมวกยานาม ชุดยานาม ชุดเกราะนี้นะครับน่าจะมาจากเกม Bloodborne นะแต่ว่าเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่ามาจากเกม Bloodborne นี่ครับศาลเจ้าที่2ศาลเปื้อนเลือด ศาลเจ้าที่3นะครับ ศาลเจ้าธุลีจะอยู่บริเวณทางขวาของเกาะนะครับบริเวณนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ครับ มุมนี้เลย ศาลเจ้าธุลี นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะมีคัมภีร์ให้อ่านนะครับ กรทันกะ ปกคลุมด้วยเถ้าธุลี ยามใบไม้ร่วงหล่น เมล็ดเติบโตเป็นหน่ออ่อน สองพ่อลูกเหินห่าง ไอ้หนูเอ๋ยจงสู้สุดใจแสดงพลังให้พ่อเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำใบ้เล็กๆน้อยๆนี่ มีขวานปักตรงนี้แล้วก็รูปมือนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเหมือนเดิมครับเปลี่ยนชุดก่อน เป็น ชุดเกราะตระกูลซาไคครับ หลังจากเราเปลี่ยนเสร็จนะครับ ให้เรากดชักดาบออกมานี่ครับ นี่นะนี่ครับชักดาบปึ๊บหลังจากเราชักดาบเสร็จนะครับเราก็จะได้ชุดนี้มา อันนี้มันจากเกม God of War นะครับพอดีจุดนี้ ผมทำไปก่อนละเลยไม่มี cutscene ให้ดูนะครับ ก็จะได้เป็นชุด God of War ประมาณนี้นะ นี่นะครับศาลที่3ศาลเจ้าที่4นะครับเป็นศาลเจ้าสุดท้ายละ ศาลในเงามืดนะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่างของเกาะอิคิเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะนี่นะครับบริเวณตรงนี้ ศาลในเงามืด ตรงนี้จะเป็นคำใบ้เหมือนเดิมนะครับเป็นคัมภีร์ กรทันกะใต้เงาบดบัง ก้อนหินไม่สนการ หรือยักษาที่ถูกสังหาร เพียงเพื่อช่วยคนหนึ่งคน คนจรไปมาดุดหมอกจาง ดังพูดผีไร้เงาทอดยาว นี่จะเป็นคำใบ้นะครับ จากนั้นให้เราเปลี่ยนชุดเลยครับ เป็นชุดเกราะนักรบปีศาจนะครับ ปึ๊บ ลำดับถัดมานะครับ ให้เราเตรียมนะครับ ระเบิดควันไว้ นี่นะครับ ระเบิดควันจากนั้นกดใช้ได้เลยครับ เราก็จะได้ชุดเกราะอันที่4มานะครับ ชุดเกราะน้องหมู หน้ากากยักษา ชุดเกราะยักษา ซึ่งชุดเกราะนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ามาจากเกมอะไรนะถ้าใครทราบยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าทั้งหมดในเกาะอิคินะครับที่ได้ชุดเกราะลับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกัน EP ถัดไปครับทุกคน ขอบคุณครับ